สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับอินอีกแล้วนะคะทุกคนที่ช่อง อินเกมเมอร์ นะคะ วันนี้อินก็จะค่ะ จะพาไปค่าย พี จี พี ใจอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพาไปเกม Bakery Bakery เออ อะไรนั่นแหละ มาด้วยทุน ห้าพันแปดร้อย กดเบ็ดละร้อยนะคะ เราเล่นแบบคนรวยๆไปเลยทุกคน เล่นแบบคนรวยๆไปเลย มาน้อยแต่เล่นหนัก เออ ขอ scatter อีกหนึ่งตัว โอ้โห ไม่มาให้นะคะ ยังไง เออ จะได้หรือเปล่า สวย อือหือ ยังไง ไปต่อค่ะ มันเข้าเรื่อยๆนะ มันเข้าเรื่อยๆ เข้าเรื่อยๆ เข้าเรื่อยๆ เออ มันน่ารักแบบนี้นี่เอง เลิศ มาอีก โอ้โห ไม่ไหลต่อเลย โอ้โห เงียบ โอ้โห เงียบเลย ยังไง อืม ขออีก ขออีก เออ ยังไง ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่มี ไม่ได้อะไรเลย ขอไหลสวยๆหน่อย ขอไหลสวยๆ ไหลสวยๆ เออ โอ้โห ได้มา สามพันสามร้อย นะ คูณไปเรื่อย คูณไปเรื่อย ขึ้นไปเรื่อย มันก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะทุกคน เออ เออ ยังไงต่อ เลิศ อือหือ จะได้ไหม ได้ไหม เออ นี่ สวย วายมา อือหือ โดนัทอยู่ผิดที่นะลูก โดนัทยังมีรู้ เออ ไปกันต่อ ไหลยาวๆค่ะ ไหลยาวๆ โอ้โห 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 ขอ scatter อีกหนึ่งตัว ขอ scatter อีกหนึ่งตัว เออ มันมาแล้ว เข้าไปแล้ว ได้สิบหมุนนะคะทุกคน เริ่ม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  เริ่มเลย เริ่มเลย ดูซิเราจะได้เท่าไหร่ ยังไง โอ้โห หมุนไป หมุนไป หมุน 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 โอ้โห หมุนแบบนี้ตาลายกันเลยทีเดียว เออ ไม่เข้าให้เลยนะ ยังไง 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 โอ้โห คูณสามมา โอ้ ไม่ไหลเลย ยังไงต่อไปกันต่อค่ะ เออ ห้าหมุนสุดท้าย สวย มา ลงมาลูก ขอไหลไหล ไหลไหลไหล อือหือ ทำไมไม่ไหลต่อ โอ้โห โอ้โห ได้หมุนมาอีกสี่หมุน <laughs> อีกสี่หมุน อีกสองหมุน เออ มาแล้ว เอาอะไรขออะไร วู้ สวย วายมา เออ เลิศเลิศจึงจึงปังปัง วายมาติดกันเลย อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้โห คูณสิบห้า ได้มา โอ้โห ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห คิดว่าจะเป็นเค้ก อือหือ ได้เท่าไหร่คะทุกคน เรามาดูกัน ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ โอ้ ไหลไป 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 โอ้โห ได้รางวัลซุปเปอร์นะ ได้มา แปดพันหนึ่ง ไปกันต่อค่ะ เหลือสามหมุนสุดท้าย เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่า ถึง ถึง ถึงเราจะไม่ได้เพิ่มเราก็จะไปถอนนะคะ ได้มาแล้ว ถือว่าบวกแล้ว เออ ไปต่อเรื่อยๆ ไปต่อเรื่อยๆ ยังไง ฝากทุกคนกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อินด้วยนะคะ เอาไว้เป็นการแจ้งเตือนเวลาอินลงคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน เออ ฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ ได้มาทั้งหมด ได้มาทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ โอ้โห ไปหมุนกันอีกสักนิดสักหน่อย ดูซิจะเข้าให้อีกหรือเปล่า เออ หมุนหมุนหมุน เออ สวย คูณสี่ล่วงมา เออ ไหล เออ ยังไง เค้ก ขอเค้ก โอ้โห เค้กไม่ลง ไป ไป หมุนต่ออีกสักหน่อย เออ เออ โอ้โห ไปดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวจะหมด เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคน อี พี นี้อินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไปถอนไปถอนค่ะ